คนวันนี้เรามาปลูกผักบุ้งงอกกัน ผักบุ้งงอกประโยชน์เยอะปลูกก็ง่าย มาเริ่มปลูกกันเลยดีกว่า ขั้นแรกเราก็ถาดพลาสติกออกมา แล้วเราก็เทน้ำลงไป จากนั้นเราก็เทเมล็ดผักบุ้งลงไปแช่เขาไว้หนึ่งคืนหนึ่งคืนผ่านไป เทเมล็ดผักบุ้งที่ลอยด้านบนและน้ำทิ้งทั้งหมดเลยกางทิชชู่ที่เขาให้มาแล้วเทน้องลงไปนั่นแหละแล้วค่อยๆห่อน้องแล้วก็ฉีดน้ำให้ความชุ่มชื้น ปิดฝาพลาสติกยัดลงกล่องไม่ให้โดนแสง เก็บไว้หนึ่งวันเอามาดู เป็นไงอ๋อใช้ได้มีรากงอกแล้ว เทวัสดุปลูกลงไปไม่ต้องให้หมดนะเก็บไว้ ใช้มือกดๆให้พอตึงมือแล้วโรยน้องลงไปอ่าเกลี่ยเกลี่ยให้น้องทับกันนะ เดี๋ยวมันจะขึ้นรา จากนั้นโรยวัสดุปลูกที่เหลือบางๆกลบน้องบางๆ ฉีดน้ำให้ความชุ่มชื้นแล้วฝาพลาสติกปิดไว้ หาของมีน้ำหนักมาทับด้านบนแล้วจับใส่กล่องปิดฝาไม่ให้โดนแสง ผ่านมาอีกหนึ่งวันมาดูกันโอ้น้องโตขึ้นมาแล้วเห็นไหมอ่าเราก็ฉีดน้ำไปแล้วก็ทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลยเอาของทับแล้วก็จับใส่กล่องไม่ให้โดนแสง วันที่สามโอ้โห ปิ้นออกมาด้านนอกเลยน้อง พยายามโตมากเลยสู้ชีวิตสุดๆเอาแล้วก็ฉีดน้ำแล้ววางน้องบนถาดเราไม่เอาอะไรทับเขาแล้ว เก็บไว้ในร่มวันที่สี่มาดูน้องโตขึ้นมาแล้วยาวเลย วันที่ห้าน่ากินมากๆผักบุ้งนี่เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีสารอาหารเพียบ ครบเจ็ดวันแล้วพร้อมเสิร์ฟรับประทานเรามาตัดกันก่อน เอามากินเป็นผักสลัดก็ได้หรือไปผัดไฟแดงก็อร่อยนะ สดๆไม่มีสารพิษ หรือว่าใครไม่อยากกินเล็กๆแบบนี้ เราไปปลูกก็ได้เนี่ยรากเขางอกเยอะแล้ว เอาไปลงดินเลยรอให้เขาโตขึ้นมาแล้วเราค่อยกินทีเดียวก็ได้ ถ้าสนใจชุดปลูกก็จิ้มในตะกร้าเลยนะ